โหวตเลือกใครเลย ไม่โหวตเลือกใครเลยนั้นแปลว่าเท่ากับไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทย เท่ากับนะครับไปโหวตพรรคเพื่อไทย เพราะเท่ากับให้พรรคเพื่อไทย นะครับรักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป นะครับมันก็จะเป็นคำตอบเรียงกันมานะครับตั้งแต่ดีลฮ่องกงจนกระทั่งที่ธนาธรเนี่ยนะครับมาเล่าให้ฟังความจริงเนี่ยนะครับคนโทรศัพท์ไปหาควรจะมีความอับอายนะ ที่ไปขอคะแนนเสียงพรรคพลังประชาชนให้กับมาโหวตกับคุณชัยเกษมคือแปลความกันว่าไม่โหวตเลือกใครเท่ากับโหวตให้กับพรรคเพื่อไทย ไอ้นั่นคือเส้นทางที่น่ากังวลอีกอย่าง
ภาพวันนี้ที่คุณภูมิธรรมได้มีการขนพรรคร่วมเนี่ยไปที่พรรคประชาชนเรามองยังไงบ้าง
คือ เป็นเรื่องเนี่ยนะครับของคนที่มีความจำ อันเป็นผลจากการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม ปี 66 การฉีกสัตยาบัน ฉีก MOU นะครับตระบัดสัตย์ ถ้าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ เป็นพรรคที่มีความจำเสื่อม นะครับยังไปสนับสนุนนั้น ก็ต้องเจอกับประชาชนที่เป็นประชาชนที่ไม่ใช่พรรคประชาชน คุณภูมิธรรมเคยพูดอะไรกันไว้ นะครับแล้วในวงเจรจากันนั้นเนี่ย แม้กระทั่งกรณีพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ตอนที่พรรคก้าวไกลจะตั้งรัฐบาล มีข้อเสนอจะเอาภูมิใจไทยเข้าร่วมรัฐบาลเพราะเสียงสวยังไม่ได้ พรรคที่ต่อต้านมากที่สุดคือพรรคเพื่อไทย แต่พอตระบัดสัตย์จัดรัฐบาลข้ามขั้วก็ไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคแรกนะครับมันสารพัดวิธี เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ คนที่มีความคาดหวังว่าจะจัดตั้งรัฐบาลหลังจากการเลือกตั้งเสร็จ ด้วยการคุมเกมยุบสภาภายใน 4 เดือน ถ้าเป็นคนที่มีความจำเสื่อมนั้นก็จะเจอกับคนที่มีความจำดีคือประชาชนนะครับที่เขาไม่สามารถจะรับวิธีการเช่นนั้นได้
การที่คุณภูมิธรรมเคยแถลงว่าพรรคไทยรัฐมนตรีฉุกเฉินแล้วเอารัฐธรรมนูญมาใช้เป็นได้
มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วทำยังไงก่อน นะครับเพราะว่าแน่นอนที่สุดนั้น ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แม้ว่าเสียงเกินครึ่งของรัฐสภาแต่ต้องได้เสียง1 ใน 3ของวุฒิสภาซึ่งพรรคเพื่อไทยไม่มีปัญญาอยู่แล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น คณะรวมพลังแผ่นดินเราไม่ได้สนับสนุนใครคนใดคนหนึ่งจึงใช้เหตุผลว่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย
ถ้าสุดท้ายแล้วพรรคเพื่อไทยได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็วันเสาร์หน้าเจอกันอนุสาวรีย์ชัย
ก็จะมีการยกระดับ
แน่นอนที่สุดเราปล่อยให้สถานการณ์ไทยกัมพูชานั้น มีสภาพเหมือน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นสงครามที่ไม่มีวันจบไม่ได้ นะครับตั้งแต่บัดนั้นเนี่ยนะครับปี 47 จนกระทั่งบัดนี้ยังจบไม่ได้ และเราเองก็เห็นแล้วว่ามาตรการที่สู้จริงนั้นก็มีความอีหลักอีเหลื่อไม่มีความเป็นเอกภาพระหว่างรัฐบาลกับกองทัพและประชาชนนะครับกองทัพประชาชนเป็นเนื้อเดียวรัฐบาลกลายเป็นคนละพวกนะครับนั่นคือสภาพที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม พรรคประชาชนนั้นนะครับต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งแต่อย่างที่ผมบอก มาบริหารประเทศใครทำหน้าที่เสมียนประเทศ นะครับที่ใหญ่กว่าทุกนะครับทุกองค์กรอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นที่เราบอกว่าพรรคไหนก็ได้ที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนั้นเพื่อจะเปิดกว้างเพียงแต่ว่าขณะนี้พี่ไม่เพื่อไทยก็ภูมิใจไทยแต่ความจริงนั้นแคนดิเดตไหนเนี่ยนะครับจะไปเจรจา กับพรรคประชาชนเราก็ไม่ได้เป็นปัญหาว่าจะไปสนับสนุนพรรคใดพรรคหนึ่งเพียงแต่ว่าเราเอาปัญหาของชาติแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าปัญหามาจากพรรคเพื่อไทยและปล่อยพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับเราไม่สามารถที่จะจบเรื่องกัมพูชาได้เลยนะครับ
พี่ตูนมีมุมมองส่วนตัวเอาเป็นมุมมองส่วนตัวในฐานะที่เราตามสถานการณ์การเมืองมาเยอะเห็นตัวนักการเมือง เป็น
ไม่ได้เป็นตรงไหน นะครับเพื่อที่จะบอกว่า ในส่วนของภาคประชาชนนั้น เราไม่ได้แข่งขันในเรื่องเชิงอำนาจ นะครับไม่ใช่ว่าไม่เอาแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยและประสงค์จะไปแข่งในเชิงอำนาจกันเสียเอง นะครับแต่เราเป็นภาคประชาชนเพื่อที่จะระงับยับยั้งความเสียหายและเขาก็ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว ถึง2 คน 2 ปี และเราก็เห็นว่าปัญหาสุดท้ายเนี่ยนะครับที่เป็นสายป่านสุดท้ายฟางเส้นสุดท้ายคือไทยกัมพูชานั้นมันมาเนี่ยจากความสัมพันธ์30 ปีความสัมพันธ์ส่วนตัวมีปัญหาส่วนตัวลามจนกระทั่งกลายเป็นสงครามและไม่มีวันที่จะจบลงได้เราลองดูเลยครับกรณีที่กัมพูชายึด ไอ้ปั๊มปตท.ไป ทางการไทยเงียบเก็บไม่กล้าปฏิบัติการอย่างเดียวกันในการยึดทรัพย์นะครับของบรรดาผู้นำไม่ว่าบ้านอสังหาริมทรัพย์ต่างๆอยู่ในประเทศไทยรู้กันทั้งนั้นว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับเพราะว่าเกรงว่าฝั่งนู้นเขาจะยึดกลับ นะครับในเรื่องของส่วนตัวที่มากขึ้นกว่าเดิม ไอสถานการณ์มันแบบนี้นะครับความอีหลักอีเหลือนั้น กองทัพเนี่ยนะครับเขาก็อยู่ในสภาพที่อึดอัดประชาชนก็อึดอัดเพียงแต่ว่าวันนี้ไม่มีใครเลือกเส้นทางที่จะให้เกิดการรัฐประหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดดักกันเอาไว้ก่อนเลยว่าพรุ่งนี้พรรคประชาชนอย่าเล่นบทหล่อไม่เลือกใครไม่เลือกใครคือคุณเลือกพรรคเพื่อไทยให้เขารักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและเนี่ยนะครับตำแหน่งรัฐมนตรีต่อไปเรื่องมันก็มีอยู่เท่านั้น
ในช่วงวันที่3 4 5ที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีตรงนี้จะมีนำมวลชนไปสังเกตการณ์หน้าต่างๆไหมครับ
ยังไม่มีแนวความคิดผมว่านี่นะครับณวันนี้ก็เราพูดตรงไหนก็ได้วันนี้จึงเลือกการแสดงจุดยืนอย่าง อย่างรีบด่วนเพราะมันเป็นช่องว่างนี่นะครับ สัปดาห์ที่จะถึงนี้3 4 5อาจจะจบวันที่3เลยก็ได้ นะครับเพราะสัปดาห์หน้าเนี่ยวันจันทร์กับวันที่8แล้ว วันอังคารที่9 ต้องจบสัปดาห์นี้ ถ้าสัปดาห์นี้ นายกเนี่ยนะครับไม่ซี ผมยังเชื่อว่า นายกเข้ากันยาเราจะไม่รู้รักถึงที่ทางนี้ครับ
คุณจตุพรครับ ไหนๆเรื่องรัฐบาลแล้วครับ ยังเป็นเหมือนเดิมไหมครับว่าไม่
จุดยืนของคณะรวมพลังแผ่นดินไม่เอาการรัฐประหารเด็ดขาด ไม่เป็นอย่างอื่นคือไม่เอาการรัฐประหาร ก็แก้ไขตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติเอาไว้นะครับประเทศนี้จะไม่มีทางตันมีเส้นทางตามรัฐธรรมนูญแม้ว่าผมจะเป็นคนที่ไม่ได้รับร่างฉบับนี้แต่ว่า เมื่อนี้นะครับเมื่อรัฐธรรมนูญประกาศใช้ผมก็ต้องปฏิบัติตามนั้น นะครับทุกปัญหามีเส้นทางที่จะไปทั้งหมดไม่มีทางที่จะนำไปสู่การรัฐประหารนะครับยกเว้นเนี่ยนะครับว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับก็เหลือเกินจริงๆเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้ในส่วนคณะรวมพลังแผ่นดินเราแสดงจุดยืนชัดเจนมาตั้งแต่ต้นคือไม่เอารัฐประหารโดยเด็ดขาด และขณะเดียวกันก็ไม่เอาแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยด้วยเช่นเดียวกัน
แสดงว่าเราไม่ปิดช่องใช่ไหมครับถ้าจะมีการใช้มาตรา 5ครับตามรัฐธรรมนูญนะครับ
คือณขณะนี้นะครับนายกรัฐมนตรีมาได้เพียงแค่2ทางเท่านั้นนะ ไม่รัฐสภาก็รัฐประหาร เมื่อเราไม่เอารัฐประหารก็เหลือแต่รัฐสภานะครับยังไม่มีทางอื่นยังไม่มีทางที่3มาตรา5ยังไกลนะครับเหมือนมาตรา7ที่ไม่เคยใช้กันได้ในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆมา
แต่ถ้าไม่ใช่คุณชัยเกษมก็เหลือแค่คุณอนุทินมองว่าเหมาะสมไหมคะกับสถานการณ์
คือมันไม่ใช่เรื่องเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม เราไม่ใช่ผู้เลือกนี่ นะครับเป็นหน้าที่ของรัฐสภา แต่เราเองก็เห็นว่าเนี่ยครับคนอื่นที่ไม่ใช่แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยนั้น นะครับและไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องในกัมพูชาปัญหามันจะยุติ ผมก็เชื่อว่าคนมาใหม่นั้นจะต้องกล้ายกเลิก MOU ปี 43 ปี 44 และ สนับสนุนกองทัพไม่ว่าเรื่องเจรจาหรือเรื่องการรบก็ตามมันต้องจบไม่ว่าทางใดทางหนึ่งแม้ว่าเราไม่ปรารถนาสงครามนะครับแต่ถ้าเจรจาไม่จบก็ต้องรบกัน นะครับแต่ณขณะนี้นะครับเจรจาก็ไม่จบ รบก็ไม่จบอีหลักอีเหลือกันอย่างนี้นะครับเราก็อยู่นะครับท่ามกลางปัญหาอย่างนี้ได้ยังไงไม่เช่นนั้นเราก็แบกปัญหาเหมือนกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า 20 ปีแล้ว 21 ปีมันยังไม่จบเลยนะครับจากปฐมเหตุจากปี 47 ใครนั่งเป็นนะครับก็เห็นกันอยู่
ในมุมมองของคุณจตุพรมอง
ผมก็บอกว่าอย่าเอาแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเข้ามา เพราะมันจะเป็นปัญหาและคนที่เข้ามาใหม่ต้องทำMOU กับประชาชน นะครับไปทำอย่างอื่นก็เจอกับประชาชนไม่ว่าใครก็ตาม นะครับผมไม่ได้สนใจว่าหน้าไหนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงแต่ไม่เอาหน้ามาจากพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าผิดเงื่อนไขนะครับไปกระทำนะครับตามรอยที่พรรคเพื่อไทยเคยทำสร้างความเสียหายก็เจอกับประชาชนไม่สนใจว่าเป็นใครทั้งนั้นในทางการเมืองก็รู้จักกันทุกคน นะครับผมก็ทั้งนอกสภาในสภาไม่มีคนไหนที่ผมไม่รู้จักหรอก แต่ว่านี่ครับเราเอาเรื่องชาติบ้านเมืองเป็นหลักไม่ใช่เอาเรื่องของบุคคลเป็นหลักนี่เป็นหลักการเนี่ยนะครับที่คณะ รวมพลังแผ่นดินเราตกลงกันมาตั้งแต่ต้นและจะยึดแนวทางที่เช่นนี้
มองว่า3เงื่อนไขของพรรคประชาชนจะสามารถทำได้ไหมครับ
คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ คือณขณะนี้เนี่ยนะครับคือคนที่เป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าอยากอยู่นานกว่า4 เดือนนี่ก็โง่บัดซบแล้ว เพราะเนี่ยนะครับทางเศรษฐกิจก็แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพียงแต่ไประงับยับยั้งไม่สร้างความชั่วเพิ่มเติมและไประงับความชั่วที่ปรากฏอยู่นะครับเท่านั้นก็จบแล้ว นะครับยกเว้นว่านะครับโง่ลากจนกระทั่งประชาชนก็ขับไล่ ไอ้นั่นก็หาเรื่องฆ่าในการที่จะฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้น4 เดือนถือว่าโชคดีมากที่สุดแล้ว
แสดงว่าเราเห็นด้วยกับเงื่อนไขของพรรคประชาชนให้รัฐบาลอยู่แค่4 เดือน
ก็ไม่ควรจะมากกว่านี้ นะครับเพราะว่านี่นะครับอยู่ไปเพื่ออะไร มันควรจะมีรัฐบาลที่มี นะครับ มี และจะไม่ได้รัฐบาลที่ เป็นเพียงแค่ชั่วคราวระยะผ่านก่อนจะให้ประชาชนได้ตัดสินใจใหม่ นะครับก็เป็นหนทางที่มันดีที่สุดณ ที่มีทางเลือกได้ทั้งที่จริงแล้วปัญหาของชาติเนี่ยนะครับนอกจากข้อต่างๆที่เรียนกันไว้แล้วนะครับก็คงจะมีข้อเสนอจากคณะรวมพลังแผ่นดินนะครับเพื่อที่จะกำหนดแนวทางก่อนการเลือกตั้ง นะครับเพื่อจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของบ้านเมืองและก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องที่แต่ละฝ่ายพึงจะรับกันได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของชาติบ้านเมือง
ขออีกคำถามหนึ่งคือการยุบสภาในเวลานี้ยังสามารถเกิดขึ้นได้ไหมครับ
ก็ลองดู ขณะนี้ที่มันแตกเป็นสองทาง คุณวิษณุ ว่ายุบได้ ว่ายุบได้ บวรศักดิ์ แต่เพียงครั้งเดียว เพราะฉะนั้นนี่นะครับถ้าคุณภูมิธรรมคิดว่าได้ก็ นะครับหลังจากนั้นจะมีกระบวนการร้องเรียนถัดจากนั้นไปนะครับไม่ว่าไปศาลรัฐธรรมนูญไปตรงไหนก็แล้วแต่ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าใช้วิธีว่าถ้าไม่มาเลือกทางนี้เนี่ยจะยุบสภากันก่อนวันในวันที่จะมีการโหวตเลือกนายกก็หาความสำราญได้ตามสบาย เราไม่ได้ประสงค์ว่าจะไปเชียร์ใครคนใดคนหนึ่งนะครับถ้าเขาจะไปตัดยุบสภาก็ยุบไปนะครับหน้าที่ของกกต.ก็จะต้องยื่นศาล ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีรักษาการได้หรือไม่นะครับความเห็นก็แตก เป็นสองทางท้ายที่สุดก็ต้องมีคนวินิจฉัยในกฎหมายฉบับนี้นะครับและที่สำคัญที่สุด นะครับโดยหลักก็ยังเป็นพระราชอำนาจ ที่จะพิจารณา โอเคนะ
ครับ